สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บัวจากรวมสินไทยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะบัวก็มาอยู่ที่งานวัดปราสาทนะคะ เป็นงานสืบสานตำนานเนาะ ตำนานประเพณีไหว้พระธาตุนะคะ ประจำปี 67 ของวัดปราสาทนะคะอำเภอห้วยทับทันนะคะ อยู่ที่บ้านปราสาทของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะบัวก็มีรถแทรกเตอร์จากยันมานะคะ ของรวมสินไทยนะคะ มานำเสนอคุณลูกค้าที่นี่นะคะ มาคอยให้บริการกับคุณลูกค้านะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถในงานหรือว่าจองในงานนะคะ จองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือจัดโปรพิเศษให้เลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ ไปจ่ายงวดใหญ่ปีหน้าได้เลยนะคะ เอารถไปใช้วันนี้ได้เลยค่ะ จองที่นี่นะคะที่งานสืบสานวัฒนธรรมนะคะของ วัดนะคะปราสาทนะคะ ก็จะแถมทองให้ด้วยนะคะ1เส้นนะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ทอง1เส้นนะคะ จัดโปรฟรีดาวน์ให้อีกต่างหากนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ รีบๆกันเข้ามานะคะ งานจัดถึงวันที่ 25 นะคะ 22 ถึง 25 นะคะ ก็คือเป็นเวลา 4 วันนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
อ่ะถ้าเราซื้อเงินสดคันนี้นี่เท่าไหร่นะครับรถไถคันนี้เงินสด
รวมอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่แค่ 700,000 เท่านั้นนะคะใช่ค่ะ
700,000
ก็คืออุปกรณ์ 3 อย่างให้เลย
700,000นี้ได้ตัวนี้มันใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ใบมีดนะคะ แล้วก็ผานพวนผานไม่ได้มีมานะคะ
เขาเรียก นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าใบมีดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ใบมีด
อ๋อ 700,000 บาทใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเรา
มี ใบมีดมีผานแล้วก็มีโรตารี่ให้ด้วยอุปกรณ์3ชิ้น
โอ้ 3 ชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ในกรณีที่เขามีอุปกรณ์ครบอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากซื้อตัวรถเฉยๆนี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวรถเฉพาะตัวรถ
ค่ะ เฉพาะตัวรถล่ะคะ ก็500,000นิดๆค่ะ ไม่มากค่ะ
โอ
เฉพาะแค่ตัวรถนะคะ 500,000มาซื้อที่นี่ลดให้อีกนะคะ
้ 500,000 เฉพาะแค่ตัวรถ เดี๋ยวไปดูด้านหลังสิ
ดูด้านหลัง
เวลาที่เขาแถมมาเนี่ยเขาจะแถมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแถม
มีลอตเตอรี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถือมาค่ะ
ไม่ได้เอามานะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้ถือมา
อ๋อครับครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมรุ่นอะไรนะครับรถไถตัวนี้
ค่ะก็จะเป็นประมาณ ตอนนี้ 39 แรงค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ รอบจัดเร็วแล้วก็แรงประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นนี้
โอ้ดูเครื่องครับคุณผู้ชม
สวยค่ะ
สวยครับเครื่องสวยมากใหม่เอี่ยมเพราะว่ารถใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่อรุ่นYANMAR EF 393T
393T รวมสินไทย
39 แรงม้าใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ 39 แรงม้าค่ะ
39 แรงม้าราคาเฉพาะตัวรถ
ก็แค่ 500,000 นิดๆ
500,000 กว่า
ค่ะใช่
แล้วถ้ารวมเนี่ยอุปกรณ์ 3 ชิ้นมีอะไรบ้างครับ3
อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ
ชิ้น
ใบมีดผ่าแล้วก็โรตารี่ค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
700,000 นิดๆค่ะ
โอ้ ราคา 700,000 นะครับไม่แพงนะครับราคานี้
ลดได้อีกนะคะ ถ้าซื้อสด
โอ้เงินสดยังลดได้อีกติดต่อใครนะครับเนี่ย
แถมทองอีก 1เส้น
ติดต่อใคร
ติดต่อที่บัวสันนิสาก็ได้นะคะ สาขาศรีสะเกษหรือว่าติดต่อ้ที่รวมสินไทยแทรกเตอร์
โอ
อุบลราชธานีก็ได้ค่ะ
ราคา 700,000 บาทแถมทอง1 เส้นด้วย
ค่ะใช่
โอเคเอาขอบคุณครับน้องบัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ